โอเค สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับเกม dokkanbattle นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัวละครโกคุก็อตสีเหลืองกันนะครับผม ซึ่งผมเอาเหรียญแดงแรกตัวนี้มานะครับ เนื่องจาก ผมไม่เคยเปิดได้เลยเนาะ หลังจากที่ตัวละครนี้อายุเกือบ1 ปีนะครับ บอกเลยว่าตัวละครนี้นะครับค่อนข้างจะดีมากๆนะครับ และคุ้มในการแลกนะ เนื่องจากว่ามี cat ที่ให้อยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ และความสามารถดีมากๆ โอเคนะครับ เราเริ่มจากความสามารถกันเลยดีกว่า Leader Skill นะครับ Pure Saiyan Hybrid Saiyan นะครับคีบวก3ทุกอย่างบวก 170%แล้วก็เพิ่มทุกอย่างอีก 30%ให้กับตัวละครที่อยู่ใน cat Power Witch และ Exploding Rage นะครับ ก็คือ Pure Saiyan ที่อยู่ใน2 cat นี้และ Hybrid Saiyan ที่อยู่ใน2 cat นี้ก็จะได้บวก 30%ด้วยนะครับ ถ้าไม่ตายนะครับ Dragon Smash การ Stack Attack และ Defense นะครับ 20%นะฮะ ส่วน Passive Skill นะครับ มี Intro Animation เล่น แล้วก็ Attack บวก 100%เมื่อทำการยิงไม้ตาย และสุ่มเปลี่ยนลูกแก้ว 1 สีที่ไม่ใช่สีเหลืองให้เป็นสีเหลืองเป็นเวลา 6 turn นะครับ โดยมีเงื่อนไขการใช้ก็คือมีตัวละครตัวดี 6 ตัวในทีมนะครับ ก็คีบวก2 Attack Defense บวก 150%เพิ่ม Attack Defense 50%เมื่อทำการโจมตี โอกาสหลบ 30%ติดตัวนะครับ แล้วก็ Attack Defense บวกอีก 50%แล้วก็โอกาสหลบการโจมตีของศัตรูบวกอีก 30%ถ้าเก็บลูกแก้วได้ 3 ลูกขึ้นไปนะครับ แล้วก็ตีเบิ้ลไม้ตาย แล้วก็ทำการกาดทุกการโจมตีเมื่อเก็บลูกแก้วได้ 6 ลูกขึ้นไป แล้วก็ Attack บวกให้อีก 50%ถ้าตัวละครนี้โจมตีไม้ตายครบ 4 ครั้งนะครับนั้นนะครับ Active Skill สามารถใช้ได้ตอน turn ที่ 5 นะครับ โดยที่ตัวละครนี้ต้องตีไม้ตาย 4 ครั้งในการต่อสู้ ทำ damage แล้ว ultimate แล้วก็ จะการันตี critical แล้วทำการแปลงร่างนะครับ หลังจากทำการแปลงร่างนะครับ จะกลายเป็นซุปเปอร์ไซย่าโกคูนะ ซึ่งไม้ตายนะครับก็จะเปลี่ยนเป็น เพิ่ม Attack Defense 1 turn นะครับ แล้วก็มีโอกาส 30% ในการ stun หลังจากแปลงร่างมานะครับ ก็จะทำการตี critical เป็นเวลา 3 turn แล้วก็หลังจาก turn ที่ 4 นะครับ จะทำการตีเข้าทุกสีนะ แล้วก็คีบวก2 Attack Defense บวก 159% Attack Defense บวก 100%ทำการโจมตีนะครับ มีโอกาสหลบการโจมตีทั้งหมดของศัตรู 70%ก่อนที่จะทำการโจมตีนะครับ นั่นหมายความว่าหลังโจมตีก็หลบไม่ได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับคือตีเบิลมีโอกาส 50%เป็นท่าไม้ตายนะครับ ส่วนที่เล่น potential นะครับ ก็แล้วแต่คนเล่นเลยนะ ส่วนตัวผม 55%เนี่ยใส่ออฟเป็นเบิลมานะครับ ซึ่งสามารถอัพได้ทั้ง cri แล้วก็เบิ้ลนะครับ ถ้าเบิ้ลก็ทำให้เรา stack ได้เร็วขึ้น ส่วน cri ก็จะทำให้มี damage ในร่าง God นะครับ ทีมก็ประมาณนี้นะครับ ผมก็จะให้เขานำไปเลยนะ แล้วก็ ลูกคู่ลิงก์นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับผม เวอร์ไว2023 นะครับ แล้วก็ 7 ปีนะครับ แต่ว่าก็อาจจะแย่นิดนึงนะครับ เพราะว่า 7 ปีผมมัน 55%นะ ไม่เคยได้เพิ่มเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลองกันเลยดีกว่านะครับ
俺がスーパーサイヤ人5。こんな世界があったなんてよ。
โอเคนะครับ ก็มาเริ่ม turn แรกของเขากันเลยนะ ซึ่งเริ่มมานะครับ ก็ลูกแก้วค่อนข้างสวยเลย แต่ว่าตัวเรากับตัวเพื่อนเนี่ยอยู่ role เดียวกันนะครับ ก็อาจจะแย่งลูกแก้วกันนะ แต่ว่าขอเก็บตัวเราไว้เป็น role หลักแล้วกันนะครับ ลิงก์ก็7ปีเนี่ยได้5ลิงก์นะครับผม โอเค แล้วก็เก็บตรงนี้ไปนะครับ หลังเก็บลูกแก้วเนี่ย defense มันก็จะเยอะขึ้นนะครับ ก็ จากเดิมก็กลายเป็น170,000นะครับ ดูเหมือนกับว่าโกก็อดเพื่อนเรานั้นจะ ไม่ได้3ลูกนะครับผม ถ้า ได้หรือเปล่าโอเคได้นะครับ ได้4ลูกนะครับ ก็จะไม่ได้การ์ดกับตีเบิลนะ โอเค ตัวเรานะครับ5,600,000นะครับผม ถ้าลิงก์10เนี่ย มันก็จะแรงกว่านี้เยอะเลยนะ แต่ว่าตอนนี้ผมเพิ่งได้มาแล้วก็ยังฟาร์มไปไม่เยอะนะครับ แล้วก็ตีเบิลนะครับ เป็น5,800,000นะ คือ 55% นะครับ ถ้าในร่าง God เนี่ย มันจะไม่มี cri มาเลยนะ ถ้าอยากได้ cri ก็ต้องใส่ orb เอานะครับ อันนี้ติดเบิ้ลจากกระดานนะ ก็เป็น6,100,000แล้วนะครับ เราเหลือตีไม่ตายอีก1ที เราก็จะได้ passive attack บวก 50% แล้วนะครับ ก็หลบนะครับ7ปีก็อาจจะลำบากหน่อยนะครับ เพราะว่าตัวของผมมันไม่ได้ปลดนะครับ แต่ว่าเราเอามาเพื่อให้ลิงก์กันเฉยๆนะ เดี๋ยวเราน่าจะลองกันอีกสักทีมนะครับ แต่ว่าเอาเขาไปเป็นลูกทีมนะ ไม่ได้เอามาเป็น lead 2หัวท้ายนะครับผม โอเค ตัวเพื่อนอยู่ที่8,400,000เลยนะครับ แรงมากๆเลยนะ ก็ปลดกับไม่ปลดนี่ก็เห็นผลต่างกันค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะครับ โอเค กลับมาอีกครั้งนะครับ ใน รอบที่2นะ แต่หลังจากที่เรายิงไม่ตายไป3ครั้งนะครับ defense เราอยู่ที่203,000เลยนะ แล้วก็ถ้าเราเก็บลูกแก้วเพิ่ม3ลูกนะครับ เราก็จะได้ attack defense เพิ่มอีกนะครับ หลังจาก203,000นะครับ ขึ้นมาเป็น270,000นะครับ ถือว่าเยอะมากๆเลยนะ โอเค เราก็เก็บแก้วไปนะครับ คือในช่วง6 turn แรกเนี่ย มันจะตีแรงมากๆเลยนะครับ เพราะว่ามี buff จาก intro นะ damage อยู่ที่6,300,000นะครับ แต่การโจมตีครั้งต่อไป damage จะเพิ่มค่อนข้างเยอะมากๆครับ เพราะว่า ได้ buff attack 50% จาก passive เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็น7,800,000เลยนะครับ โอเค ไม่ตายไม่ลง ถ้าลง7ปีเราน่าจะแพ้เลยนะครับ ก็ขอให้มันไม่ลงไม่ตายตรงนี้แล้วกันนะครับ แต่ว่าโดนหนักอยู่นะ โอเค ปิด phase 2ได้แล้วนะครับ โอเค ใน turn นี้ค่อนข้างจะ น่ากลัวนิดนึงนะครับ เพราะว่าการ์ดของเบจิโต้เนี่ยหมดแล้วนะ แน่นอนครับว่าโกโกอดเพื่อนที่ยิงไม่ตายไปทีเดียว defense อยู่ที่ 203,000 เท่านั้นนะครับ แต่ว่ามัน ระดับใกล้ๆกับตัวละครเราที่เป็น 55% ยิงไม่ตายไป 2-3 ทีเลยนะครับ พอๆกันเลยนะ เก็บลูกแก้วนะครับ defense ขึ้นเป็น 208,000 นะครับ คือเยอะกว่าตัวเราที่เป็น 55% ยิงไม่ตาย 3 ทีนะครับ ผลมันเห็นผลค่อนข้างจะชัดนะครับ แต่ว่าสำหรับตัวนี้ผมว่า 55% ก็ดีนะครับ ไม่ได้แย่เลย โอเคนะครับ เพื่อลดความเสี่ยงผมจะกด item ไปก่อนแล้วกันนะ แล้วก็ยิงไม่ตายมานะครับ จะหลบไหมนะ หลบครับผม บอกเลยว่าโอกาสหลบค่อนข้างจะเยอะอยู่นะครับ เป็นโอกาสหลบ 30% นะครับ แล้วก็มี 30% จากการเก็บลูกแก้ว 3 ลูก damage 8.7 ล้านนะครับ ในการยิงไม่ตายครั้งที่ 2 นะ ถือว่า แรงเทียบเคียงแรงกว่าตัวเรานะครับผม แล้วก็ตีเบิ้ลนะครับ8.9 ล้านนะครับ คือนั่นคือว่าเป็นตัว stack ที่สามารถเล่นเกมสั้นได้ค่อนข้างดีนะครับ เกมสั้นก็เก่งนะ เพราะว่ามีการ์ดนะครับ แล้วก็มีเปลี่ยนลูกแก้วได้ ดูแลตัวเองได้ดีเลยครับ มีทั้งหลบแล้วก็การ์ดเลยนะ โอเคนะครับ โอเคครับ หลังจากที่ตัวละครนี้ยิงไม่ตายมา 5 ครั้งนะครับ defense ก็จะอยู่ที่ 209,000 นะ อันนี้ก็คือก่อนเก็บลูกแก้วแน่นอนนะครับ หลังเก็บลูกแก้วเราก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกนะ ทีนี้ตอนนี้ใช้ Active Skill ได้แล้วนะครับ แต่ว่าผมจะเก็บไว้ใช้ก่อนนะครับ ขอ stack อีกสักทีหนึ่งค่อยใช้แล้วกันนะครับ เก็บนะครับ Defense ก็จะขึ้นมาเป็น 340,000 นะครับ กับการ All Attack ถือว่าสูงนะครับ สูงมากๆเลยนะ เพราะ7ปีเนี่ยที่ stack มา 3 ที Defense ก็อยู่ที่ 240,000 นะครับ โอเค แล้วก็ เก็บไปเลย จริงไปล่าง 7 ปีเลยก็ได้แหละครับ แต่ว่าผมอยาก stack อีกสักทีนะ stack ได้แค่ 5 ลูกนะครับ ไม่เป็นไร ก็ไม่หลบนะครับ damage อยู่ที่ 8 ล้านนะครับผม ก็ต่างกับตัวดาวลุงค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับ ด้วยการที่ stat ตัวดาวลุงมัน boost ไปสูงกว่าแล้วนะครับ แล้วก็เรื่อง Super Attack boost ใน Hidden Potential อีกนะ 8 ล้าน 3นะครับ แล้วก็นี่จะเป็น turn สุดท้ายที่ buff ใน Passive Skill ช่วง intro ยังอยู่นะครับ หลังจากนี้มันก็จะหายไปแล้วนะ โอเคนะครับ กลับมาที่ตัวเพื่อนของเราอีกครั้งนะครับ อ๋อยังเปลี่ยนโอเคนะครับ buff จาก intro ยังอยู่นะ แล้วก็เบจิโต้เราแปลงร่างได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ครั้งก็เข้า standby ได้แล้วนะ โอเคนะครับ ตัวเพื่อนนะครับ ตั้งต้นอยู่ที่ 350,000เลยนะครับผม สูงมากๆเลยนะ แต่ว่าเราจะแปลงร่างเบจิโต้เลยนะครับ ก็เป็นว่านะครับถ้าจะเล่นจริงๆผมคิดว่าจะให้ passive ต้นเกมของเขาหมดไปเลยแล้วกันนะครับค่อยแปลงร่างนะ เราจะอยู่ในร่างนี้อีกสัก turn หนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับตัวเพื่อนเรา 350,000นะครับก่อนเก็บถ้าเก็บลูกแก้วแล้วก็จะขึ้นไปอยู่ที่ 420,000เลยนะครับสูงมากๆเลยนะ เพราะว่าจะมีบวก 50% ที่เป็นคิดแยก ตอนที่เราโจมตีอีกนะครับ หลบโอเคหลบนะครับ ซึ่งตรงนี้ defense ก็จะเยอะกว่าเดิมอีกมากเลยนะครับเพราะว่าเบจิโต้ซับ defense จากไม้ตายอีก 50% นะครับ โอเคนะครับ damage อยู่ที่ 10 ล้านแล้วนะครับผม ก็แรงมากๆนะครับแต่ว่าก็จะเป็น turn สุดท้ายที่ทำ damage ได้ระดับนี้นะครับ turn ต่อไปก็จะลดลงแล้วถ้าเรายังไม่ได้แปลงร่างนะ โอเคแล้วก็ 11 ล้านนะครับ ก็ที่เห็นชัดๆเลยนะครับก็คือตัวดาวลุงเนี่ย stack ไปได้ไวกว่าตัว 55% มากๆเลยนะครับ ถือว่าการปลดก็ช่วยตัวละครนี้เยอะนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกนะ 55% ก็ใช้ได้ดีมากๆแล้วครับ โอเคนะครับเข้าสู่ phase สุดท้ายกันแล้วนะผมน่าจะแปลงร่างกันเลยนะครับผมเพราะว่าน่าจะไม่มีโอกาสอื่นแล้วถ้าเราไม่แปลงร่างนะครับ แต่ดูเหมือนว่าด้านหน้าค่อนข้างจะตีเยอะพอสมควรนะถ้าผม เก็บลูกแก้วเพื่อเอาการเนี่ยเราก็จะรอดนะครับ โอเคแต่เอาเป็นว่าถ้าเป็นอย่างนี้ผมน่าจะได้โชว์ร่างแปลงของตัวเพื่อนแทนนะครับไม่เป็นไร โอเคนะครับเดี๋ยวเอาเป็นว่าเราก็จะได้ดูด้วยนะครับว่า damage หลังจากที่ หมด buff intro ไปเนี่ยมันจะเหลือเท่าไหร่นะครับแล้วก็ defense ตอนนี้อยู่ที่ 340,000 นะ ถ้าเราเก็บลูกแก้วก็จะ เป็น 401,000 นะครับแล้วก็แปลงร่าง7 ปีเลยนะ ลงไปนะครับโอเค damage จะอยู่ที่ 5,700,000 นะครับ drop ลงมาเยอะมากๆเลยนะเพราะว่าตรงนั้นเป็นคิดแยกบวกซ้อนไปอีกทีถึง 100% เลยนะครับก็การที่มันหายไปก็ทำให้ damage หายไปเยอะนะครับ แต่ว่าข้อดีก็คือ defense นะครับมันไม่ได้หายไปนะมีแค่ damage ที่หายไปนะครับแล้วก็ความสามารถในการเปลี่ยนลูกแก้วนะ โอเคครับตีแค่2ทีไม่ตายเข้ามานะครับ ไม่หลบนะครับแต่ว่าน่าจะไม่ได้เจ็บมากนะ โอเคครับโดนแค่ 40,000 เท่านั้นนะเพราะเรา stack มาค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะครับ ก็หลบ action ไป โอเคนะครับ เราจะแปลงร่างตัวเพื่อนกันเลยนะครับ ในรอบนี้นะ เพราะว่าเราก็จะไม่มีโอกาสได้ดูแล้วนะครับ ถ้าเราไม่แปลงร่างนะ โอเค ก็ ไปกันเลยครับ บอกเลยว่าแอนิเมชันสวยมากๆเลยนะครับ เหมือน ใน movie เลยนะ โอเคนะครับ หลังแปลงร่างมานะครับ defense อยู่ที่ 420,000 นะครับ แต่ว่าจะไม่มีการเพิ่มอีก 50% จากการเก็บลูกแก้วอะไรอีกแล้วนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เบจิโต้ต่อยไปเลยแล้วกันนะครับ เพื่อเราจะได้ชนะได้ชัวร์ๆนะ แต่เอาเป็นว่าผมจะเอาโกคูยืนหน้าแล้วกันนะครับ เพราะว่าเป็นคลิปรีวิวของเขานะ แล้วก็หลังแปลงร่างมานะครับ link skill จะเปลี่ยนถึง3ลิงก์เลยนะ นี่แล้วก็ได้ Dokkan Mode ด้วยนะครับ ถ้าไม่ตายดักหน้าเราควรจะหลบทั้งหมดนะครับ โอเคหลบได้หมดนะ
本気を見せてやる。
damage อยู่ที่5,800,000นะครับ ก็ มันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ อาจจะดูเบากว่าร่างแรกหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่า ร่างแรกหลัง buff หมดเนี่ย damage มันก็หายไปเยอะนะครับ แต่ข้อดีก็คืออันนี้เนี่ยเอาไว้ใช้ปิดเกมได้นะครับ เพราะว่ามันก็การันตี cri นะ โอเค เดี๋ยวเราไป test ด่านต่อไปกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราไป test ด่านต่อไปกันดีกว่านะครับ มาอยู่กันในด่าน Red Zone Cell Max นะครับสำหรับการ test ครั้งที่2นะ รอบนี้นะครับ เราจะเอาเล่นเป็น โกเบหัวท้ายนะครับ โอเค ก็มี6ลูกพอดีนะ เก็บไปเลยนะครับ defense ก็170,000นะครับ อย่างที่ดูกันเมื่อกี้นะ แต่ว่ารอบนี้นะครับ เราเอาบูมามาในทีมด้วยนะ จะได้เห็นการซับข้าม turn นะครับ เพราะว่ารอบที่แล้วที่เล่นนะครับ เราไม่ได้ใส่ support มาในทีมเลยนะ ก็มาดูกันแล้วครับว่าถ้ามี support เนี่ยจะเป็นยังไงนะ damage เริ่มต้นที่5.6 ล้านนะครับ ก็เหมือนกับรอบที่แล้วแหละนะ แต่เราจะรอดูตอนที่เรามีได้ sup ของบูมาแล้วกันนะครับ โอเค ก็เบิ้ลเป็น5.8 ล้านนะ เดี๋ยวหลังจากคลิปนี้นะครับ ผมว่าอาจจะทำคลิปวิธีการเล่นเจ้าโกเบตัวนี้นะครับ ให้ถูกวิธีนะ เพราะว่าบางคนเนี่ย ยัง ไม่รู้นะครับว่าตัวละครนี้มันเก่งประมาณไหนนะครับ บางคนยังคิดว่าตัวมันแย่นะครับ แต่ความจริงมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับ เดี๋ยวอาจจะได้ทำนะครับคลิปสอนใช้ตัวละครนี้นะ โอเคนะครับ ใน turn นี้เรามีบลูมานะ แต่ว่าโกคูก็อตมันอยู่ turn หน้านะครับ เราก็ให้บลูมาเนี่ยซับใน turn นี้นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ support ของบูมาก็ทำงานแล้วนะ defense อยู่ที่230,000นะครับ ก่อนทำการเก็บลูกแก้วนะครับ โอเค เดี๋ยวรอบนี้เราจะให้ ไม่แน่ใจนะครับว่าถ้าเอาโกเบยืนด้านหน้าเนี่ย ลูกแก้วมันจะพอให้โกคูก็อตได้6ลูกหรือเปล่านะ เอาเป็นว่านะครับ เดี๋ยวผมจะให้โกคูก็อตยืนหน้าเลยแล้วกันนะ เก็บลูกแก้วนะครับ defense ก็ไปอยู่ที่270,000นะครับ อันนี้คือมี support จากบูมานะ โอเค แล้วก็เก็บไปเลย หลบนะครับ หลบอีกครั้งนะครับ แล้วก็หลบนะครับ ถ้าหลบทุกดอกเลยก็โอเคนะครับ โอเคนะครับ หลบหมดทุกดอกเลยนะ damage อยู่ที่6.8 ล้านนะครับ กระโดดขึ้นมาค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะ เราจะได้ support ของบูมานะครับ โอเค แล้วเราก็ยิงไม้ตายครบ4ทีแล้วนะครับ ไม้ตายครั้งต่อไปก็จะแรงขึ้นมากๆเลยนะ ถ้าติดจากกระดานเราก็จะได้เห็น damage เลยนะครับ แต่ถ้าไม่ติดเราก็จะต้องรอดูใน turn ถัดไปนะ โอเค ไม่ติดนะครับ น่าเสียดาย เป็นติดธรรมดาแทนนะ โอเคนะครับ นี่น่าจะเป็น turn สุดท้ายแล้วนะ เพราะว่าเลือดมันเหลือแค่นี้แล้วนะครับ เราก็น่าจะได้จบกัน turn นี้เลยนะครับ defense อยู่ที่260,000นะครับ ผมจะเอาบูมาเก็บลูกแก้วเพื่อซับด้านหน้าไปเลยนะครับ เพราะว่า ใช้ Active Skill ยังไงก็น่าจะฆ่าได้เลยนะ โอเคเอาไปเลย ซับบูมานะครับทำให้ defense ขึ้นมาอยู่ที่300,000นะครับ หลังเก็บลูกแก้วจะได้อีก 50% นะ ซึ่งก็จะเยอะกว่าเดิมนะครับ แต่ว่า เราจะจัดการมันตั้งแต่ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ
会を楽しんでんじゃねえ。
โอเคนะครับ เหลือไว้นิดนึงนะ ยังไม่ตายนะครับ แต่ว่าเรามี active ของเบจิโต้นะครับ ก็ฆ่าได้อยู่ดีนะ โอเค ไปสรุปกันเลยดีกว่านะครับ โอเค เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับตัวละครนี้ระดับ 55% นะ บอกได้เลยว่าผมอยากปลดตัวละครนี้เพิ่มมากเลยนะครับ จากที่ลองมานะครับ 55% ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเปลี่ยนบอลทำ damage นะครับ แล้วก็รับ damage ได้ค่อนข้างดีนะครับ เนื่องจากที่ว่ามีการ์ดนะ แล้วก็มีโอกาสหลบนะครับ ที่เยอะนะครับ ทำให้ตัวละครนี้ดูแลตัวเองได้ดีมากๆเลยนะ แล้วก็ Active Skill นะครับ damage ค่อนข้างแรงนะครับผม Link Skill ถือว่าใช้ได้นะครับ แต่ว่าถ้าจะเอาให้แรงจริงต้องไปยืนกับพวก Super Saiyan God อะไรพวกนั้นนะครับ ก็โอเคนะครับ ขอจบคลิปแค่นี้นะครับ นี่เป็นคลิปแรกที่ลงนะครับ ถ้า ผิดพลาดยังไงก็ขออภัยมาด้วยนะครับ ก็สวัสดีนะครับ